สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งรอบนะอีกหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
เกรงใจเดี๋ยวพี่ไบร์ทรีบไป
ไม่รีบไม่รีบสัมมาสัก 2 ชั่วโมงก็ได้ครับ
อย่าเพิ่งเซ่ อย่าเพิ่งเซ่โน
ใช้เวลาไม่ใช่ละ <laughs> สัมมา
แต่เขาชอบเวอร์ชันอะคูติกอ่ะ
เนทร้องหรือเปล่า
ฟินอ่ะ แต่มันเพราะเหมือนกันเนาะไปร้องอย่างนั้น
ก็ต้องยกเครดิตให้พี่ดนตรีเขาทำมาเป็นอะคูสติกมาเป็นบอสซ่า
เนาะ
แล้วก็ไบค์ก็ร้องไปเวอร์ชันร็อกนะ3เวอร์ชัน4เวอร์ชันแล้ว
ค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะหลังจากคอนเสิร์ตวันเกิดฟินไหมคะกลับบ้านนอนยิ้มอย่างงี้
ขอบอกว่าตั้งแต่ต้นโชว์จนจบโชว์ฮะ ตอนพี่แจ็คสัมภาษณ์เขายังเมื่อยโห
ปลื้มเนาะ
มันมีแต่ความสุขอะครับทั้งคอนเสิร์ตก็คือยิ้มตลอด
ค่ะ
หัวเราะตลอดแล้วแบบ จนแก้มนี่แบบเมื่อยมากจริงๆต้องโอ้โหต้องขอบคุณ
หมดเลย
เพื่อนๆทุกคนเลยครับแล้วก็ป้า
พี่ป้านาอาได้มาเชียร์
ป้าพี่ป้านะอาที่มาเชียร์จากต่างจังหวัดก็เยอะจากในกรุงเทพก็เยอะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มาสนับสนุนไบร์ทนะฮะใน
ค่ะ อ่า อ่า
คอนเสิร์ตเดี่ยวครับผมถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยก็อยากให้มากันเยอะๆเยอะกว่านี้ก็ยังสนุกกว่านี้แน่นอนถ้าเยอะกว่านี้ก็แบบเหมือนยิ่งเพิ่มพลัง
เชียร์กันหน่อย ค่ะฟินที่สุดน่าจะเป็นคลิปไหมคะที่น้องเนสทำให้กับครูกอง
ก็ฟินทุกช็อตแหละครับ <laughs> ก็ฟินแต่ละช็อตนี่คือแตกต่างกันไป ก็ตอนร้องอยู่ก็ฟินฟินด้วยตัวเอง <laughs> ฟินด้วยคำร้องฟินด้วยคนดูอะไรอย่างนี้
ค่ะ
พอมีคลิปปุ๊บก็ฟินอีกแบบนึง
อ่า
ก็มีเนสมีครูก้องทำคลิปพิเศษมาอวยพรอะไรอย่างนี้แล้วก็ มีคลิปจากพี่เคมีคลิปจากคุณครูทุกคนเยอะแยะมากมายเพื่อนๆทุกคน ก็ขอบคุณทุกคลิปทุกกำลังใจครับผมที่ถึงแม้ว่าไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตแต่ก็ยังแอบเอากำลังใจที่เห็นได้ตามภาพตามวิดีโอมาให้เปิดในคอนเสิร์ต
ค่ะ
ทำให้เพิ่มความประทับใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
อ่า ค่ะพูดถึงเนสพี่เนสเขามีข่าวว่ากิ๊กกับพี่โต้งร่วมกับครูหึงไหมคะ
คงกิ๊กอะไรคงไม่ได้หรอกครับ <laughs> เขาเป็นคุณคร
เป็นครูกันูแต่เห็นเขาสนิทกันค่ะ
ใช่ก็แบบเป็นสนิทกันเฉยๆก็คือมีความสัมพันธ์กันในบ้านแบบ
อ่า
เหมือนว่าคุยกันแล้วสนุกถูกคออะไรอย่างนี้
ปรึกษากันได้เรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมแล้วก็ออกมาก็เหมือนติดต่อคุณครูอยู่เรื่อยๆแบบนี้ครับ ก็นี้ก็ติดต่อทุกคนครับไบร์ทก็ติดต่อครูโต้งไบร์ทก็ยังติดต่อกันทุกคนครับผมไม่ทิ้งกัน F9
แล้วครูกองล่ะคะ
ครูก้องก็
จิ้นด้วยไหม จิ้นไปเนสเลยนะครูกองเนี่ย
<laughs> ครูก้องจิ้นไบเนสเลยครับก็ครูก้องนี่ถือว่าเป็นคุณครูที่
ชงอันดับหนึ่งมาก <laughs> แซวเล่น
<laughs> เพื่อนๆก็รู้ว่าครูก้องเนี่ยเหมือนว่ารัก
เชียร์
ชักรักแล้วก็เชียร์
ค่ะ
AF9 เนี่ยคือรักเป็นพิเศษจริงๆแล้วก็ไบเนสคุณครูก็รักมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนว่างๆก็ยังโทรชวนมากินข้าวอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าคุณครูก้องนี่คือเป็นคุณครูที่คือตอนนี้คุณถึงแม้ว่าเหมือนว่าเรา จะถามครูก้องว่าครูก้องสอนร้องเพลงหน่อยเรียนยังไงร้องยังไงอะไรแบบนี้ครูก็ยังให้ครับ
อ่า อืม
ให้ฟรีๆไม่คิดตังค์เลยด้วยครับผม
เนาะค่ะอ่ะอยากให้ฝากงานหน่อยค่ะพี่ไบร์ทมีโฆษณามีอาจจะมีโฆษณาหรืออะไรนะ
ก็เพิ่งถ่ายโฆษณาไปครับของ
อ่า
True Move H 3G
สู้กับพี่ณเดชน์เลยนะ
เด้ย
อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ก็ถ้าเห็นหน้าไว้แวบๆอะไรอย่างนี้ก็มาบอกต่อกันได้ครับผม
วันนี้บายบายนี่
เฮ้ยบายบายบายเอาหายไปแล้ว
ฝากไว้ด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ซิงเกิลแรกครับผมอย่าเพิ่ง
ค่ะ
say no นะฮะ
ค่ะ
ก็ช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์นะครับผม ก็
ฝากถึงพี่บิ๊กหน่อยสิพี่บิ๊กก็ลืมพูดถึงพี่บิ๊กพี่บิ๊กหล่อ
อยาก โอ้ยพี่แจ๊คแหม
แซวเล่นไว้อยู่ในใจเสมอ
แหมแน่นะแน่นะ
แน่แน่พี่บิ๊กเป็นไงบ้างจะเข้าวงการบ้างไหมพี่บิ๊กหล่อ
โอ้ยไม่หรอกพี่บิ๊กเขาทำงานแล้ว
เอาเนาะ
ใช่ครับ ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของไบร์ทครับพี่บิ๊กแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่บิ๊กนี่คือ ขึ้นมาบนเวทีตอนคนเดียวสาวกรี๊ดมาก
อืม
กรี๊ดมากกว่าไบร์ทอีกแบบขายหน้าเลยคือคอนเสิร์ตไบร์ทหรือว่าคอนเสิร์ตก็บิ๊ก โอ้กรี๊ดอย่างนี้
เออ
ก็เป็นพี่ชายที่ดีมากครับคนหนึ่งเลย คือ ตั้งแต่ประกวดนี่เป็นคนคอยบิ้ว
ให้กำลังใจ
คอยให้กำลังใจคอยสอน
ค่ะ
คอยคอมเมนต์มากมายเลยจริงๆครับผมถ้าไม่มีกอบิ๊กนี่ไม่แน่อาจจะยังไม่เห็นไบร์ทใน F9 นะ
ค่ะปิดท้ายจริงๆพูดถึงพี่ตั้มหน่อย
ตั้ม
พี่ตั้มไอดอลปี2ตอนนี้ไปสมัครเดอะสตาร์อะไรเงี้ยได้คุยกันไหม
อ๋อ ตั้มนี่คือ
รุ่น 2
เป็นรุ่นน้องในโครงการประกวดแต่ว่าถ้าอายุยังเท่ากันครับ
ค่ะ เออค่ะ
ก็เป็นเพื่อนดีกว่าก็ตั้มนะฮะ ก็จากที่สัมผัสมาใน
ตอนไอดอล
ตอนที่มีงานตอนไอดอลนะฮะตั้มนี่ ความสามารถเยอะจริงๆ
ค่ะ
เสียงทุ้มนุ่มลึก
อ่า
และแถมนิสัยนี่คือเฮฮาจริงๆครับผมก็สนุกเป็นเพื่อนที่ ยังไงแบบคอยให้ความช่วยเหลือไว้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่า เหมือนไปถามท่าเต้นอะไรอย่างนี้เขาก็ยังมาสอนเพราะว่าท่าเต้นรุ่น2มันไม่เหมือนรุ่น 1 นะก็ฝากเชียร์ตั้มด้วยนะครับผมเดอะสตาร์ปีนี้นะครับปี9
อ่า นี่ก็นามสกุลไอดอลเหมือนกันเนาะ
ใช่ยังไงก็มาจาก แหล่งเดียวกันมาจาก สถาบันเดียวกันก็คือ To be number one นะครับผมก็ฝากเชียร์เด็ก To be ทุกๆคนเลยนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมไบค์ของพี่ด้วยนะคะ
แน่อย่าลืมนะ
เอ๊ะแล้วเนทอ่ะ
เนส ทำไม
เนทน่ารักไง ชมอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ